สวัสดีครับทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเรามาดูบรรยากาศทางทิศตะวันออกของหาดพะยูนอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี่ไปถ่ายทิศตะวันตกเนาะ อ่ะไปดูบรรยากาศเลยครับพี่น้องทุกคน นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็6:10 15 นาทีแล้วนะครับ ทุกคน นี่คือฝั่งตะวันออกนะครับของหาด พะยูนนะครับผมตรงที่เรามาไลฟ์สดวันที่แล้วนะครับ ตอนค่ำๆเนาะอันนี้ตอนเช้าครับ บรรยากาศจะแตกต่างกันเนาะ ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับผม บรรยากาศสวยงามมากครับทุกคน นะครับบรรยากาศสวยงามมากตอนเช้าๆนะครับ คลื่นทะเลยังแรงเหมือนเดิมนะครับผม คลื่นสวยงามมากครับทุกคนเวลานี้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยอนุนน้องโขงจะชอบพาเพื่อนๆเรามาถ่ายดู ความสวยงามตอนเช้าๆเนาะ เพราะว่าคลื่นมันแรง คลิปนี้จะให้เพื่อนๆดูความสวยงามของธรรมชาติเต็มๆเลยนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ พาเพื่อนๆเรามาเห็นความสวยงามตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับหาดพะยูนเนาะ นะครับหาดพะยูนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับผมทุกคน นะครับ มาพักผ่อน มาเติมแบต มาเติมกำลังใจ ที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนี่เราก็จะหาดูได้ยากนะครับทุกคน อนุน้ำโขงก็ หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้ครับทุกคนทุกเช้าทุกเย็นถ้ามีเวลาก็จะแวะมาเก็บบรรยากาศสวยๆ เพื่อจะส่งให้เพื่อนๆเรา ได้เห็นความสวยงามตอนเช้าๆตอนค่ำๆนะครับตอนเช้าตรู่นะครับเช้ามืด ประมาณนี้เนาะ นะครับผมถ้าวันไหนวันหยุดอนุโขงก็จะ พาเพื่อนๆเรามาดูให้เต็มตาเลย <laughs> แต่เยอะๆเลยแต่นี้ก็อย่างว่าเนาะเราทำงานนะครับ หาเวลาว่างสัก30 นาทีมาแวะถ่ายคลิปส่งให้เพื่อนๆเราเห็นความสวยงามก็พอเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาชมคลิปให้นะครับเข้ามาชมคลิปช็อตให้ นะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของอนุน้ำโขงเลยเนาะ อนุน้ำโขงก็พยายามที่จะไปหาเพื่อนๆเราทุกๆคนนะครับไปให้กำลังใจเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ยังไม่ผ่านนะครับเราก็จะผ่านไปด้วยกันก็จะให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเนาะ นะครับไปดูความสวยงามในคลิปนี้กันอีกเลยครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากครับเพราะว่าเวลามันไม่นานเนาะเวลามันไม่นานมันแป๊บเดียว นะครับไม่เกิน10 20 30 นาทีก็จะหมดไปแล้วมันก็จะเป็น แสงของตะวันขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ นะครับ อนุน้ำโขงจะซูมให้ดูเรือนะครับ ทุกคน เรือแจวเรือเล็กเขาจะจอดไว้ นู้นนะครับ ทุกคน จะซูมเพื่อนเราดูเห็น เรือเนาะเนี่ยครับผม เขาจะจอดลอยลำไว้ออกนอกชายฝั่งไปประมาณ100 เมตรเนาะประมาณ100 เมตรนี่แหละ นะครับ100-200 เมตรได้นะครับ เขาจะเพราะว่า เวลาน้ำลงมันก็จะมีแต่โขดหินเนาะมันเข้ามาแล้วก็ออกไปลำบากเนาะ นะครับ เขาก็เลยจอดไว้ข้างนอก ก็ฝากคลิปนี้หน่อยนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดคอมเมนต์กดแชร์ให้หน่อยนะครับอนุน้ำโขงก็จะมาทำคลิปส่งให้เพื่อนๆเราดูแทบทุกวันเลยครับผม นะครับเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเช้านี้แล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมดูแลตัวเองให้มีความสุขอยู่ทุกๆวันนะครับ ทุกคนครับ บุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกมันบ่แยกออกได้คือไม้ผ่ากลางเนาะคือจังเขานี่เฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องฮักแพงแบ่งปันฮักกันคือเก่า สวัสดีครับเพื่อนๆ